ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด เดินทางต่อดู รักและภักดี ความยากลำบากไม่เคยหวั่น ในท้องนาเราจะสามัคคี
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรพื้นที่น้อย
ช่วยกันทำไรทำนาสนุกสนาน
สวัสดีตอนเช้าๆครับวันนี้ลุงปั่นพามาพบกันตอนเช้าๆนะครับพบปะเพื่อนฝูงตอนเช้าๆในแปลงเกษตร
ความสุขนี้มีอยู่ทุกนาที
พื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเรา ทำแบบง่ายๆครับปลูกผักไว้กินเองแบบง่ายๆ แบบลุงปั่นนี่แหละครับเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับเดือนตุลาคมนะครับ ลมเย็นลมหนาวพัดมาวอยๆแล้วนะครับ อ่าบรรยากาศอากาศก็เริ่ม เปลี่ยนแล้วครับจากฤดูฝน มาเป็นฤดูหนาวหรือเขาเรียกกันทั่วๆไปว่า ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ยังไงก็อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อ่า สุขภาพร่างกายก็สำคัญนะครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลนะครับทุกคนมาทานกาแฟกับลุงปั่นตอนเช้านะครับวันนี้ลุงปั่นพามาคลิปนี้จะพาเพื่อนๆเข้าสวนนะครับ เพราะว่าเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเตรียมดิน สำหรับหว่านเมล็ดพันธุ์ผักนะครับทุกคนสำหรับหว่านเมล็ดพันธุ์ผักของเรานะครับ เพราะฉะนั้นลุงปั่นก็เลยชวนเพื่อนๆมา เตรียมพื้นที่จะปลูกผักของเราในช่วงฤดูหนาวนะครับ เพราะช่วงฤดูฝนเราไม่สามารถที่จะหว่านได้นะครับ เนื่องจากฝนมันตกชุกเกินไปหว่านลงไปมันก็ ไม่เจริญเติบโตไม่งอกไม่งามให้เราได้เก็บรับประทานเสียเงินซื้อเมล็ดพันธุ์ผักทิ้งเปล่าๆนะครับ นี่ช่วงนี้แหละครับฤดูนี้แหละครับช่วงนี้แหละครับปลายฝนต้นหนาวเข้าไปหาช่วงฤดูหนาวนี่เป็นการปลูกผักได้ดีมากนะครับ ผักพืชกินใบนะครับ ไม่ว่าเป็นผักกาด ผักชีหรือว่าคะน้าอะไรเนี่ยปลูกช่วงนี้จะดีมากๆเลยนะครับทุกคน คลิปลุงปั่นก็จะพาเพื่อนๆมา อยู่ในสวนผักนะครับซะส่วนใหญ่นะครับนะ ปลูกผักไว้กินเองแบบง่ายๆปลอดสารพิษนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีในการดูแล พืชผักสวนครัวของเราเพราะฉะนั้นพืชผักสวนครัวของเราก็จะ โอเคมากๆเลยนะครับเราก็จะได้กินผักที่สดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนนะครับ ลุงปั่นต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่แวะเวียนเข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมาในทุกๆคลิปเลยนะครับคลิปลุงปั่นก็ดูเพลินๆสบายๆนะครับไม่ต้องซีเรียสเครียดนะครับดูให้มีความสุขกันนะครับ ถ้าใครสนใจจะปลูกผักแบบลุงปั่นก็ลองหาพื้นที่นะครับภายในบริเวณบ้านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้าน หลังบ้านข้างบ้านของเรานะครับหาดินใส่กระถางแล้วก็เลือกพืชผักสวนครัวที่เรา ชอบกินมาปลูกเอาไว้นะครับ ไปครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวไป พรวนดินเตรียมดินตากแดดไว้รอหว่านเมล็ดพันธุ์ผักนะครับ ลุงก็จะพรวนดินแล้วก็พลิกดิน เพื่อที่จะตากแดดทิ้งไว้ก่อนนะครับ ตากแดดทิ้งไว้ก่อนสักวันสองวันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วถึงจะมาลงเมล็ดพันธุ์ผักนะครับผม ช่วงนี้ฝนหยุดตกแล้วครับ ดื่มกาแฟกันครับแล้วก็ได้ทำงานในสวนผักทำแบบสบายๆไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่า เราปลูกผักไว้กินเองนะครับ ค่อยทำไปทีละเล็กละน้อยนะครับทุกคน ลุงก็ไม่ได้เร่งรีบรีบร้อนนะครับในการ ทำสวนนะครับเหนื่อยก็พักหายเหนื่อยก็ทำต่ออะไรประมาณนี้นะครับ พวกผักชุดเก่าอย่างพวกมะเขือพวกอะไรก็ยังเป็นดอกเป็นลูกให้รับประทานอยู่นะครับเพราะว่าลุงใช้ น้ำซาวข้าวนะครับมาลดให้เขาตอนเช้านะครับ จะเป็นวันเว้นวันลดวันเว้นวันเลยนะครับ ดูแลเขาตลอดเลย ส่วนแตงกวานะครับที่เราเพาะไว้ที่หยอดคราวที่แล้วนะครับเริ่มเริ่มงอกแล้วนะครับทุกคนเริ่มงอกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเริ่มมาคัดเอานะครับ พอมันสูงสักหน่อยหนึ่งแล้วลุงถึงจะทำข้างเนาะ ส่วนถั่วฝักยาวก็เริ่มทยอยงอกแล้วนะครับ ได้ผลดีครับปลูกผักไว้กินเองครับ นะครับเพื่อนๆทุกคน เรามาลุยกันเลยครับนี่ ก็จะพรวนดินนะครับ พรวนดิน เพื่อที่จะตากหน้าดินใหม่นะ เรามาเตรียมพื้นที่ปลูกผัก หว่านเมล็ดพันธุ์ผักไว้รับประทานกันดีกว่านะครับ ปลูกผักไว้รับประทานเอง ปลอดภัยนะครับ ลดการใช้จ่ายในครัวเรือนแล้วได้ด้วยนะทุกคน ดินเรามันมันแน่นแล้วเราจะต้อง อขุดขึ้นมา พลิกหน้าดินใหม่นะครับ ตากแดดหน้าดิน ฆ่าฆ่าพวกเชื้อราอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ พวกเชื้อราในดินทั้งหลายแหล่เนี่ย นะครับ เราทำเล็กๆน้อยๆไว้รับประทานเองง่ายๆอย่างนี้นะครับ ไม่ยุ่งยาก วันนี้อากาศก็ถึงจะแดดออกแต่ก็ มีลมพัดเย็นสบายอยู่นะครับ เพราะมัน เ, เป็นช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะ ก็ส่วนใหญ่ลุงก็จะใช้ พวกเล็กเพราะว่าเราลงปลูกผักในกระถางนะ มันก็ทำไม่ได้ยากหรอกครับทุกคน นี่เป็น วงล้อ รถยนต์เก่านะ ลงมาปาดออกปาดปากมันออก แล้วก็มาใช้เป็นกระถางสำหรับหว่านเมล็ดพันธุ์ผักนะครับ แต่ถ้าเป็นผักเป็นพวก มะเขือหรือพริกอ่ะก็จะปลูกในกระถางนะครับ แต่พอเป็นหว่านเมล็ดพันธุ์ผักนี่ก็จะ วงล้อรถยนต์มันก็กำลังพอดีนะครับ ซองหนึ่งก็จะหว่านได้ หนึ่งวงล้อรถยนต์ครับ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดผักชีอะไรเงี้ยครับหอมป้อมผักชีไทยผักชีลาวหรือว่า ขนงคะน้าลูกก็หว่านในนี้หมดแหละครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหน เคยแวะเวียนรับชมคลิปแรกๆของลุงนะครับก็จะเห็นว่า ลุงก็จะหว่านเมล็ดพันธุ์ผักอยู่ในนี้แหละครับ เราก็จะ control น้ำได้ด้วยนะครับ control ปุ๋ยน้ำนะครับ ครับปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกที่เราหมักเอา หมักเอาไว้นะครับ พลิกหน้าดินขึ้นมาเลย แล้วก็ตากแดดทิ้งไว้นะครับ เราพร้อมที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์เมื่อไหร่เราก็มาหว่านนะ ง่ายๆเลย เดี๋ยวลุงก็จะพลิกหน้าดินทิ้งเอาไว้ วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมครับ อ่าก็จะทิ้งไว้ จนถึงวันอาทิตย์นะครับทุกคนลุงถึงจะมาหว่าน ก็จะตากแดดทิ้งไว้ หลายๆวันหน่อยนะครับ พอดินมันแน่นนะครับ เราปลูกผักมาหลายรอบแล้ว ก็ต้องพลิกหน้าดินเหมือนเราทำแปลงเกษตรแปลงใหญ่ๆทั่วไปก็ต้องมีการไถพรวนนะปรับปรุงหน้าดินใหม่มันนี่ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็จำลองจาก การทำเกษตรแปลงใหญ่ๆมา มาเป็นแบบนี้นะครับ แรกลุงจะทำสี่ทั้งหมด สี่วงล้อก่อนนะครับ ทำไว้ทั้งหมดสี่วงล้อ แล้วก็ที่เหลือ วงล้อด้านล่างนั้น พวกนั้นดินมันเป็นดินดินที่อยู่ว่า สองสามปีมาแล้ว ลุงจะเอาดินออกเราเอาดินชุดใหม่ทั้งหมดสามล้อนี่เอาดินชุดใหม่มาลงนะครับส่วนสองอันนั้นเดี๋ยว ลุงว่าจะขยับขยายพื้นที่ใหม่นะครับตรงนั้นมันเป็นร่มเกินไปนะ มันเป็นร่มเกินไป จะขยับขยายใหม่ให้มันอยู่โดนแดดสักบ้างสักหน่อยนึงนะครับประมาณนี้ ตรงนั้นมันวางอยู่ใต้ร่มเกินไป ร่มไม้เกินไปนะครับต้นไม้มันสูงหมดแล้ว แสงแดดลงไม่ถึงนะครับ ดินมันเยอะ ก็ต้องแบ่งเอาไปทางอื่นบ้าง ดินเยอะเกินไปก็ไม่ดี ดินน้อยเกินไปก็ไม่ดีนะ ครับเราปลูกผักไว้รับประทานเองนี่แหละครับ แบบง่ายๆในกระถางอะไรเนี่ย นะครับ ก็สะดวกนะครับ เวลาเราจะ ทำเมนูอะไรอร่อยๆมารับประทานเราก็ลงมาที่สวนของเรานะครับ ง่ายๆ นี่นะครับลุงเตรียมดินสำหรับกระถางสำหรับหว่านเมล็ดพันธุ์ทั้งหมด สี่กระถางนะครับแต่ก็มาดูว่าเดี๋ยวลุงจะหว่านเมล็ดพันธุ์ผักอะไร วันอาทิตย์ครับตอนช่วงนี้ลุงก็จะตาก หน้าดินเอาไว้ก่อนนะครับตากหน้าดินเอาไว้ วันอาทิตย์ถึงจะได้ เลิกมาลงเอาเมล็ดพันธุ์ผักลงนะครับก็จะเป็นพวกผักชีหอมป้อมผักกาดอะไรพวกนี้แหละครับ ผักที่ปลูกในช่วงฤดูหนาวนะ นี่นะครับทำง่ายๆครับใครสนใจอยากจะทำตามแบบลุงปั่นก็ลองหาพื้นที่ภายในบริเวณบ้านง่ายๆเลยครับ หน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านของเราพอมีพื้นที่ก็หากระถางอะไรมาตั้งนะครับปลูกผักที่เราชอบกินนี่แหละครับ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วยนะครับเวลาเราประกอบเมนูอาหารเราก็เดินไปที่แปลงผักในบ้านของเรา ดีกว่าไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับเหมือนกับมีซุปเปอร์มาร์เก็ตภายในบ้านของเราเองครับผม ขอบคุณนะครับ เรียบร้อยครับทั้งหมดลุงเตรียมไว้สี่กระถาง ก็ใช้เวลาพักใหญ่ๆเลยนะครับ เหนื่อยเราก็พักครับหายเหนื่อยเราก็ทำต่อนะครับ ทำลุงเตรียม กระถางไว้สำหรับหว่านเมล็ดพันธุ์ผักนะครับ ตอนนี้เตรียมไว้ได้สี่กระถางส่วนที่เหลืออีกห้ากระถางเดี๋ยว เราค่อยหาเวลาทำกันนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ลุงก็จะตากแดดไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวันอาทิตย์นะครับลุงถึงจะหว่านกล้าเมล็ดพันธุ์ลงนะครับ แล้วก็ปลูกฟางนะครับ ลุงปั่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่แวะเวียนมา รับชมและเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นโดยดีเสมอมาในทุกๆคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้พามาเตรียมพื้นที่ไว้หว่านเมล็ดพันธุ์ผักนะครับผมในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับช่วงฤดูเปลี่ยนถ่ายฤดูนะครับ ช่วงนี้ฝนหยุดตกแล้วเราก็จะมาเตรียมที่ สำหรับหว่านเมล็ดพันธุ์ผักไว้รับประทานที่บ้านนะครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่แวะเวียนมารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโมให้ลุงด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงได้ทำคลิปดูเพลินๆสบายๆไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับแล้วพบกันคลิปต่อไปลุงจะพาไปทำอะไรก็รอติดตามเลยนะครับผม เกษตรพื้นที่น้อยสร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านของเราแบบง่ายๆนี้แหละครับผมปลูกผักไว้กินเอง
ลุงปัน ลูกอีสานลานย่าโม
กินผักที่เราปลูกเองสดสะอาดปลอดภัยไร้สารเคมีตกค้างอย่างแน่นอน
สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด